สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขา ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกเดี๋ยวแอดมินดูแล channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะ Facebook ข้อความความรักผู้อ่านจะเข้าไปอย่างสม่ำเสมอ ถ้าไม่ติดภารกิจนะ Instagram สำหรับครอบครัวเราท่านใดนะ สนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลวัตถุมงคลกดติดตามได้ ผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้า ดังนั้นก็จะมีในช่องทางนั้นช่องทางเดียว แล้วก็จะมีจำนวนบางจำกัดสำหรับบางชิ้น แล้วก็บางชิ้นมาเป็นรอบๆนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ subscribe like แชร์ และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ รับชมควบคู่ได้ทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชมและของแบบ Channel นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ subscribe like แชร์ และกระดิ่ง หัวข้อนี้สำหรับความรักทั่วไปที่เป็นประเด็นโดยรวม คนโสด หัวข้อของคุณอยู่ใน สิบสอง ราศีและคลิป random pick a card pick a deck นะคะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นอยู่ใน สิบสอง ราศีจ้ะ ถ้าท่านใดห่างกันไปนานแล้ว เขาไปมีใครใหม่ นู่นนี่นั่น คุณไปดูหัวข้อคนโสดนะจ๊ะ เอาละขอทราบ energy หลัก ธาตุไฟ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ขอทราบ energy หลักตัวเขาตัวคุณและภาพรวมทั้งหมด ได้แล้วค่ะ ออกมาเป็น Page of Cups มันคือการเริ่มต้นน่ะนะคะ มันความรู้ มันคือการเริ่มต้น มันคือการเริ่มต้นใหม่ คือรักครั้งใหม่ด้วย เดี๋ยวเรามาดู energy ตัวเขาหน่อยนะ อืม Temperance Energy ของการ Reunion Reconciliation Two of Wands The Sun ว้าว ขอดู energy ตัวคุณค่ะ Hermit ขอดู energy ตัวคุณ Justice Wow Chariot Death Six of Coins โอเคค่ะ ในห้วงเวลานี้มันเหมือนประเด็นจบลงแล้วแล้วก็รอคอยการเริ่มต้นใหม่สำหรับบางท่าน ผู้อ่านมีความรู้สึกเหมือนเขาน่าที่จะกลับมา reconciliation ปรับความเข้าใจเริ่มต้นรักครั้งใหม่บางท่านมีเกณฑ์ได้กลับมาแล้วด้วยซ้ำนะอยู่ในห่วงของการที่เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ Temperance Two of Wands และ The Sun คนคนนี้ที่คุณดิวอยู่นะอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ใช่นะแล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันนะมีเกณฑ์การกลับมาพูดคุยกันแล้วสำหรับบางท่านถ้าใครยังไม่มีตรงนั้นหน้าที่จะนับจากนี้นะคะอีกสองอาทิตย์ขึ้นไปเนาะหรือว่าสองเดือนบวกลบมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารกลับมาเพื่อปรับความเข้าใจแล้วก็รื้อฟื้นความสัมพันธ์ต้องบอกว่าเป็นแบบนั้นนะ Two of Wands นะคะคุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันอยู่ห่างไกลกันนะแต่ไม่ได้ตัดการติดต่อสื่อสารนะมองดูเหมือนยังคุยกันอยู่นะคะประเด็นมองดูอาจจะเกิดจากการสื่อสารที่มันไม่ลงตัวหรือว่าการสื่อสารจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไปไปมามานะคะมามาหายหายตรงนี้มีการเคลียร์กันเกิดขึ้นแล้วก็มีเกณฑ์การปรับปรุงนะคะความสัมพันธ์ให้มันกลายเป็น The Sun นะนะคะเขาต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้ดีขึ้นเขามองดูว่าเวลาที่เขาอยู่กับคุณหรือพูดคุยกับคุณอ่ะมันเป็นห่วงเวลาที่เขารู้สึกดีนะเป็นห่วงเวลาที่เขารู้สึกมีความสุขนะคุณทั้งคู่อาจจะอายุไล่เลี่ยกันก็ได้มันคุยสนุกสนานมันมีความสุขนะก่อนหน้านี้มองดูว่าเขาอาจจะมีคนคุยเนาะหรือว่ามีตัวเลือกหรือว่ามีใครเข้ามานะคะก่อนหน้านี้แต่มองดูโดยรวมว่าเขาตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าเขาจะกลับมาหาคุณแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นเองนะคะด้วยความรักความเข้าใจความรู้สึกดีมันมีให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะจนมันยากที่จะสลัดออกตัดออกนะคะประมาณนี้ Energy ตัวคุณเป็น Hermit นะคะ Eight of Swords และ Justice คุณต้องการความยุติธรรมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ดังนั้นคุณจะไม่ take action อะไรใดๆทั้งนั้น คุณแค่รอคอยสถานการณ์นะคะ ให้มันยุติลงนะคะ การกลับมาของเขาคุณอาจจะให้โอกาส ถ้าการกลับมาแล้วเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกเออพึงพอใจ แล้วมันแฟร์สำหรับตัวคุณ คุณก็ยินดีที่จะให้โอกาส แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้น อย่าลืมว่า Justice และ Eight of Swords ออกมาบอกว่าพร้อมกับ Page of Cups คุณอาจจะตัดสินใจเลือกหนทางเดินใหม่ก็เป็นไปได้ ดังนั้น Energy ออกมาบอกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการที่คุณพิจารณาดูความประพฤติต้องบอกว่าแบบนั้นเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ ทีนี้เขาจะ take action ยังไง Chariot ออกมาบอกว่า มันจะไม่ใช่แค่เพียงการส่งข้อความหรือโทรคุยเพื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ หรือว่าเพื่อที่จะปรับความเข้าใจหรือทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณไว้วางใจ Chariot ออกมาบอกว่าเร็วๆนี้มีเกณฑ์การเดินทางมาพบเจอคุณ Death เขา transform นะ เขาเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะ ถามว่าคนเราทำไมถึงเปลี่ยนไปได้ เพราะความรักความรู้สึกที่ดีที่มีต่อคุณนั่นเอง เพราะคุณเป็น The Sun ของเขานะ Energy ออกมาบอกว่าเขาต้องการเดินทางมาพบเจอคุณแบบ face to face แล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นจริงมากที่สุดนะ Death มันคือการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงจากอะไรเดิมๆ มันจบลงแล้วตายลงไปแล้ว แล้วก็มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ คนคนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ จนทำให้คุณรู้สึกว่า อืม น่าประหลาดใจนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ Six of Coins ออกมาบอกว่า คุณจะคืนความยุติธรรมให้กับตัวคุณเอง สิ่งที่คุณจะทำ คุณจะ balance ความสัมพันธ์พอสมควรนะ นั่นหมายความว่าคุณจะไม่ได้เป็นฝ่าย take action มากเหมือนเมื่อก่อน ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็น the giver แต่ว่าคุณ transform ตัวคุณเองแล้วไงคะ ตอนนี้การให้เนี่ยมันจะเท่าเทียมกับการที่เขาส่งมา และถ้าคุณรู้สึกไม่พึงพอใจ คุณอาจจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ก็เป็นไปได้ นี่คือสิ่งที่คุณ ทำแล้วก็ตั้งใจที่จะ ทำในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือตัดสินใจเลือกแล้วนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะมีความมั่นคงชัดเจนเกิดขึ้นแน่ๆล่ะ ตัวคุณเองก็จะเข้มแข็งมากขึ้น และใช่ค่ะ คุณจะไม่ปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองอีกแล้ว นั่นหมายความว่าการกลับมาถ้าเกิดมันมีสัญญาณอะไรที่มันเป็นไปในทิศทางเดิม คุณจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่หรือว่าเลือกหนทางใหม่ให้กับตัวคุณเองอย่างแน่นอนนะ ซึ่งในช่วงครึ่งเดือนหลัง คงจะมีเกณฑ์การพูดคุยถึงแผนการเดินทางมาเจอเจอกันด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองให้คุณเห็น ก็เป็นห่วงเวลานับจากนี้ที่คุณจะพิจารณาดูต่อไปว่า คุณจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่และเลือกเขาเป็นคนรักไหม หรือคุณจะตัดสินใจ move on ก้าวต่อไป เพื่อที่จะเจอ new love ของคุณนะ ซึ่งอาจจะเข้ามาแบบไม่คาดฝัน เป็นธาตุลม เป็นราศีตุลและธาตุน้ำด้วยก็เป็นไปได้นะ บางท่านเนี่ย Seven of Cups ขึ้นนะ ตรงช่วงด้านหลังสำรับแบบนี้ บางทีคุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างคนคนนี้ที่กลับเข้ามาแล้วดีเหลือเกินกับ New Energy ซึ่งก็ถูกอกถูกใจคุณไม่เบาด้วยเช่นเดียวกัน เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้นะคะ เอาละ Answer of Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ เอาล่ะ ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจเข้าไว้ แล้วยังไงต่อ ไหนดูซิ meditate bring the answer energy ของการตัดสินใจเลือกซึ่งจะต้องเรียกได้ว่าอยู่กับตัวคนเองเยอะๆ ถามใจตัวคนเองมากๆ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Look for sign เอาละ คุณต้องการการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้น you're ready คุณต้องการการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่เขาจะกลับเข้ามา คุณจะมองหาแล้วก็คุณจะมองดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากคนคนนี้ว่ามันเป็นไปอย่างที่คุณตั้งใจมากน้อยแค่ไหน ในท้ายที่สุดตัวคุณจะรู้ใจตัวคุณเองดีที่สุด คุณจะสามารถหาคำตอบให้กับความรู้สึกหรือหัวใจของคุณได้ว่า ในท้ายที่สุดแล้วคุณต้องการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมนะคะ หรือว่าคุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับ New Love ที่กำลังจะเข้ามาแต่ดูทรงแล้วผู้อ่านมองดูว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังไม่จบแล้วเขาจะพยายามไปต่อ และเขาจะพยายามเป็นคู่รักที่ดีจะกลายเป็น New Love ของคุณได้ในที่สุด ดังนั้นอาจจะต้องใช้เวลา Hermit ออกมาบอกว่าคุณจะใช้เวลาพิจารณาตัดสินใจ อย่างที่ผู้อ่านบอก ถ้ากลับมาแล้วยังเหมือนเดิมนะ ไม่แฟร์หรืออยู่ในลักษณะที่เอาเปรียบในความสัมพันธ์คุณก็คงจะตัดแล้วก็เลือกใหม่ แต่มองดู energy ตัวเขาดีมากๆ กลับมาคงจะปรับปรุงตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าไม่ได้เป็นดังที่บอกไว้ คุณก็จะได้เจอ New Love ของคุณนั่นเองนะคะ ขอข้อความจาก Universe สำหรับคุณค่ะ เอาละอืม energy ของ Deception เกิดขึ้น มองดูทรงแล้วคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ บางอย่างรู้ไม่จำเป็นต้องพูด บางอย่างเห็นทำเป็นไม่เห็นซะ ได้ยินอะไรมาพิจารณาดูให้ดีๆ เนาะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือก แน่นอนมี New Love เข้ามาแล้วคนคนนี้กลับเข้ามา ตัดสินใจดูให้ดีว่าใครคือตัวจริงใครคือตัวหลอก ซึ่งผู้อ่านมองดูว่าคุณจะรู้คำตอบได้นะคะ เอาละค่ะ ขอข้อความจากความรักสำหรับคุณ ได้แล้ว It's time to be adventurous and play ค่ะ อืม มีเกณฑ์การเดินทางมาของใครบางคนแน่นอน มีเกณฑ์การออกเดท มีเกณฑ์การสานสัมพันธ์ แนวโน้มไปในทิศทาง New Love แต่ทีนี้มันเป็น สอง energy นะ เพราะ Chariot ขึ้น และ Justice อยู่ตรงนี้ มีความเป็นไปได้ว่าก่อนที่คุณจะตัดสินใจอะไรลงไป คุณอาจจะต้องใช้เวลาการใช้เวลาในการเรียนรู้ดูใจ ระหว่างคนคนนี้ที่จะกลับมาเป็น New Love หรือ New Love รักครั้งใหม่ที่คุณจะได้เจอด้วย ดังนั้นการเจอเจอตัวจริงนั่นก็เป็นสิ่งสำคัญด้วย เพราะคุณจะได้รู้แล้วล่ะว่าใครแมทช์กับคุณหรือว่าไม่แมทช์กันแน่ต้องบอกว่าแบบนั้น ภารกิจของคุณคือหาคู่แมทช์หาคู่ชีวิต และคุณจะสามารถทำมันได้ดี ต้องออกมาบอกแบบนั้นนะคะ Energy ออกมาบอกว่า beautiful gift of life จะคุณจะได้รับของขวัญจากความรักนะคะ จากสิ่งดีๆ จากความดีที่คุณได้ทำไปทั้งหมด คุณจะได้รับสิ่งเหล่านั้นตอบแทนกลับคืนมา นั่นหมายความว่า คุณจะตัดสินใจเลือกได้ถูกต้องว่าใครคือคู่แท้ของคุณนั่นเอง รักและเป็นกำลังใจให้ธาตุไฟ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ